น่ารักมาก น่ารักมาก พี่นี้ถามก่อนเลย ต้องอย่างนี้ก่อนเลย ขอบคุณที่ทำเพลงดีๆมาให้ฟัง ขอบคุณที่ร้องเพลงดีๆให้ฟัง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นยังไงบ้าง ร้องสดครั้งแรกไหมลูก ครั้งแรก เป็นยังไง ความรู้สึก
คือมันก็ดีใจครับแบบว่าได้มีเพลงตัวเองเพิ่มมาอีกหนึ่งเพลงแล้วแล้วก็มันมีความหมายมาก
ครับ อืม อืม
ก็แค่ผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันอาจจะให้ทุกคนที่ยังไม่เคยพบการสูญเสียได้เห็นความสำคัญว่าเวลามันสำคัญแค่ไหนปัจจุบันมันสำคัญแค่ไหนเลยแล้วก็อยากให้สำหรับคนที่สูญเสียโอกาสนั้นไปแล้วได้ได้คิดถึงเวลาแบบนี้แล้วก็ได้ย้ำเตือนตัวเองอีกว่าต่อไปนี้จะใช้เวลาปัจจุบันให้มีค่าที่สุด
วันนี้เพลงนี้รากรักเอยเราพูดกันตั้งแต่แรกนะคะ มันเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเนาะ จริงๆแล้วมันคือการเดินทาง ถ้าเกิดจะเล่าเรื่องมันคือเรื่องการเดินทาง แต่วันนี้เราใส่ความรักเข้ามา คราวนี้ถ้าพูดถึงการเดินทางของต้าอู่พิทยาคนนี้ต้องบอกเลยว่าการเดินทางในแต่ละก้าวของเขามีคนสนับสนุน แต่ถึงสิ่งที่สำคัญนะคือเพื่อน เพื่อนเนี่ยเป็นแรง support ที่ดีมากๆ แล้วตัวลูกเองลูกก็ support เพื่อนเหมือนกัน ซึ่งวันนี้เพื่อนๆมา support ลูกกันเต็มเลยนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปพูดคุยไปเดินเดินลงไปพร้อมกับพี่เลยลูกมา
ได้ครับได้เลยฮะ
ใครก่อนดี ใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรก
ไม่แล้ววันนี้คือ
ยังไง
กูรู้ว่าในคำถามในสายตามึงอะบอกกูว่างานเล็กๆ
แต่ว่างานแบบไม่อะไรใช่ไหมอ๋อเริ่มที่คนแรกเลยค่ะไนท์ไนท์ขา
สวัสดีครับ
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 เป็นยังไงบ้างคะ ฟังเพลงนี้เออสดๆครั้งแรก
คือเรียกได้ว่า number one ในจักรวาล
ดี
คือไม่เคยได้ยินเสียงอะไรที่ไพเราะขนาดนี้มาก่อน
ว้าว
ตั้งแต่เกิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะนี่คือครั้งแรกของผมเลย
สุดยอด
ใช่
ใช่ไหมมันอึ้ง มันทึ่ง มันจึ้ง
มันทึ่งเลยอ่ะคือมัน
อ๋อ
โอ้โห โอ้ my god
ดูหน้าแจ็คกี้ดิ
โอ้ my god อ๋อครับขอบคุณครับ
เพราะครับเพราะมากครับเพราะมากครับ
แจ็คกี้เหรอลูก
ครับก็เพลงนี้เพลงนี้ดีมากจริงๆก็ฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับพี่ต้าห์อู๋มากมันคือเพลงของพี่ต้าห์อู๋จริงๆอ่ะก็ก็ใช่เนาะก็เพลงของเขา
ครับ อืมใช่เพลงของเขาลูก แต่เหมือนเหมือนว่าเขาร้องแล้วรู้สึกว่ามันคือเขา
ดี
มันต้องเป็นเขาเท่านั้นอืม
ใช่ แล้วก็พี่สื่อสารได้ดีมากครับภูมิใจครับภูมิใจ
อุ้ย
ขอบคุณมากครับ ดีใจดีใจ
เออ
จะหยิบกระเป๋าตังค์ไป
ยังไม่ทำอะไรไปจับมือเขาก็พอ
มันวาง
จับมือเขาว่าเจเลอร์เหรอลูก
ครับผม สวัสดีครับเพื่อน
เออเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ แฟนคลับก็สามารถกรี๊ดได้นะคะในศิลปินตอนนี้นะคะกรี๊ดได้หมดเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเหมือนกันได้ได้ฟังตั้งแต่เพลงปล่อยเนี่ยก็ว้ายต้องบอกว่าดีดีดีใจที่ได้ได้ฟังต้าห์อู๋ร้องร้องเพลงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งใช่เราเราไม่ค่อยได้ได้ฟังเสียงต้าห์อู๋ในเพลงอะไรแบบนี้
ครับ อืม
ก็เก่งมาตลอดนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตจะเก่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลย
ครับ
แล้วก็ดีใจมากที่วันนี้
ครับ
มีคน
คนมาเยอะเนาะ
มาหาตู้เยอะมากครับ
เพื่อน
เก่งมากฮะ
อันนี้คือคือเจอตั้งแต่แรกๆนะน้ำตาจะไหลเออออฟโรดครับเอาไมค์ให้มิเคล่าข้างหลังเลยครับ
อ๋อ ครับ
อุ้ยเป็นอะไรด้วยร้องไห้ทำไม
ต้องบอกว่าตอนนั่งอยู่ผมก็เอ๊ะเอารถทำอะไรวะ
เออ ซับน้ำตา
ตอนแรกนึกว่าเหงื่อออก
ซับน้ำตา พี่นี้ขออย่างนี้ได้ไหม
ครับ
พูดคนสุดท้ายได้ปะ เพราะอยากให้เธอเป็นคนสุดท้ายในชีวิต มาก่อนลูกเติร์ดมาเลยลูก ยังเป็นไงบ้างลูก
ก็รู้สึกดีใจ
พูดถึงความพูดถึงความรู้สึกกับเพื่อนคนนี้ได้ด้วยนะเออ
ขอบคุณที่ชวนมาฟังครั้งแรกนะครับเพราะมากๆรู้สึกว่าต้าอูเก่งขึ้นทุกครั้งที่เราเจอเลย
อืม
ก็ภูมิใจกับต้าอูในวันนี้มากๆเป็นบทเพลงที่ดีมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสฟังครั้งแรกร่วมกับทุกคนที่นี่ครับ
อืม
เก่งมากเพื่อนเก่งมาก
น่ารักมากเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อน
ส่งต่อได้เลยครับลูก อ่ะได้ลูกได้ลูก
ไม่ใช่บอกว่าโสดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ
อ๋อขายงานเหรอเออชอบขายงานเออ
ใช่
ก็ขอบคุณที่เชิญมาครับก็ดีดีใจมากๆกับต้าอู๋แบบชอบในผมคอยสนับสนุนอยู่ในทุกๆการเดินทางของต้าอู๋นะ ขอบคุณครับ
เอสครับ
ครับ ก็ได้ฟังเพลงนิราศรักเอยสดครั้งแรกจริงๆแบบ ฟังตอนนั้นที่พี่เปิดให้ฟังตอนนั้นว่าพอแล้ววันวันเนี้ย อินกว่าเดิมเพราะกว่าเดิมอีกอ่ะก็แบบว่า
คนมีความรักเขาอินได้ด้วยเหรอเนี่ย
ว้าย
เพิ่งรู้นะ
อันนี้ลูกเล่าหรือว่าลูกอะไรคะเนี่ย
อันนี้เข้าตัวป่ะพี่
ว้าย แล้วเออชงโยนกันไปโยนกันมาพี่โดมยังไง
มัน มัน
ยังไงคนละหมัดไปเลยเออตุ๊บตับเออ
เก่งนะ
ก็งงอยู่ว่ามันอินได้ไงวะ
เออ คนมีความรักมันจะไปอินได้ยังไงเออ
ก็จริงๆก็แบบตั้งแต่วันที่พี่มาชวนอ่ะ ก็บอกว่า อยากให้มาเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พี่จะแบบเดบิวต์เป็นศิลปินจริงๆแล้วมีอัลบั้มเป็นของตัวเองนี่แบบผมต้องมาให้ได้เพราะว่าก็อยาก support พี่ไปเรื่อยๆรู้ว่าแบบพี่เก่งพี่มีความสามารถแล้วก็แบบมีคนรักพี่เยอะขนาดนี้ก็ผมขอเป็นหนึ่งในนั้นแล้วกัน
อืม น่ารักมากน่ารักมากต่อเลยลูกมาค่ะมาวงแบม
อุ้ย
อุ้ย
แล้วไปจุ๊บ
แล้วถ้าแล้วถ้าจุ๊บคนเดียวนะไม่ไม่ได้นะ เออมามีอีกเยอะเลยที่ให้จุ๊บนะเออ มาลูก
เริ่มจากจุ๊บไปมาก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มาพูดคำแรกเลยพี่นี่ขอโทษนะพี่นี่อ่านปากครับพี่ซุปกู
ก็เพลงเพราะมากชอบมากแล้วมันยังมีหน้ามาถามหนูอีกว่า
ถามว่าอะไรถามมาว่าอะไร
มันได้ไหมวะ
เออ
คือถ้าไม่ได้เขาไม่ให้ปล่อยนะรู้ยัง เออคือมันดีมากจริงๆแล้วก็ภูมิใจภูมิใจในตัวเพื่อนมาตลอดก็ ตั้งแต่แรกเลยเนาะแบบตั้งแต่เจอหน้ากันครั้งแรกก็รู้แล้วแหละว่า
ต้องทำหน่อย
ไม่ต้องเป็นคนเก่งแน่
เออต้องทำหน่อยอันนี้อันนี้บอกบอกลูกหรือบอกพี่คะ
ๆแรงมาก ไม่ก็หมายแบบหมายถึงว่าเจอกันครั้งแรกก็รู้แล้วว่าแบบคนนี้ต้องเป็นคนเก่งแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังไม่หยุดพัฒนาตัวเอง เจ็ดปีที่รู้จักกันมาก็ มีความสุขมากที่ได้รู้จักกับต้าอู่นะคะ ก็ อยากเป็นเพื่อนไปอีกนานๆนะคะ แล้วก็หวังว่า
อะไรอยากเป็นเพื่อนอีกนานๆอะไรนะไหนไหนว่าไงนะลูกไหนว่าไงนะ
ว่าไงนะ
เมื่อกี้มันสารภาพแต่ว่าขอเป็นเพื่อนอีกนานๆ
เออ
ไม่หมายถึงว่าอยากเป็นเพื่อนกับคนเก่งๆแบบนี้ไปอีกนานๆแล้วก็
ครับ
ดีใจมากที่มีวันนี้ จริงๆ
ขอบคุณที่ support มาตลอด จะหอมให้แก้มกูหรือเปล่าวันนี้โอเค
อ๋อโอเคต่อเลยค่ะลูก
ค่ะ ก็ เจอพี่อู๋ตั้งแต่สมัยมหาลัยนะก็รับรู้มาตลอดว่าเขาเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่ง
ค่ะ
แต่สิ่งที่หนูได้สัมผัสที่พี่ร้องเพลงนี้บนเวทีสายตาพี่มันแบบ พี่มีเรื่องจะเล่าเยอะมากเลยอะแล้วหนูรอคอยหนูตื่นเต้นมากว่าพี่อยากอยากจะเล่าเรื่องอะไรบ้างและเชื่อว่าถึงแบบ รวมถึงแฟนคลับด้วยที่แบบมา support พี่กันเยอะขนาดนี้เมื่อกี้ก็ชวนคุยถามว่าบินมาจากจีนเลยก็มี หนูดีใจที่พี่มีวันนี้คนที่แบบพร้อมจะ support แล้วก็รักพี่แบบจากใจจริงๆเพราะพี่โคตร real และพี่ก็ สมควร deserve สิ่งที่แบบ real มากๆเหมือนกัน
ครับ Thank you so much Michaela. Love you.
ได้ต่อได้เลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ดีใจมากนะคะที่ได้มาเห็นเพลงพี่ต้าอู๋แบบนี้ด้วยโอ้ฮัลโหล <laughs> ไม่ได้ใกล้ชิดเลยอะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยแป๊บนึงนะ
<laughs> อะไรนะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยแป๊บนึง
อ่า อ่าก็เมื่อกี้นี้เพิ่งพูดกับมิเคล่าไปว่า อันนี้เปิด audio ปะเนี่ยทำไมเสียงแบบโคตรดี
เนียนป้า lip sync เมื่อกี้
เนียนมากเนียนมากเนียนมาก เนียนจริง แต่ว่า คือชื่นชมพี่ต้าอู๋ as an artist มาก ๆ เลย เห็นไฟเห็น passion มาตั้งนานแล้ว and I really admire you as an artist เสียงพี่ต้าอู๋โคตรดี oh my god please สอนหน่อย
ได้เดี๋ยวเราได้ไม่ใช่ไม่ใช่สิได้อยู่แล้วเอ
<laughs> อ่ะก็ดีใจด้วยนะคะ
อ
congratulations.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสมุยสมุย
อุ้ย
สวัสดีครับ
คนบ้านที่รัก
เอ่อ คือตอนที่พี่ต้าโอส่งการ์ดมาเชิญเนาะบอกว่าเอ้ยหมวยอยากให้มาร่วมงานเดบิวต์ เปิดตัวศิลปินใหม่ผมก็ถามว่าศิลปินไหนวะพี่เขาบอก ก็ก็พี่ไงผมว่าเฮ้ย พี่ยังไม่เป็นศิลปินอีกเหรอเพราะในมุมมองผมผมมองพี่เป็นศิลปินมาตั้งนานแล้วใช่ฮะ ก็ ถือว่าเป็นบทใหม่ในชีวิตของพี่อีกครั้งหนึ่งแล้วผมเองก็อยู่กับพี่มาแล้วก็พี่เป็นคนที่เติมไฟผมเป็นคนที่ผมมอง มองขึ้นไปแล้วก็อยากจะตามพี่ไปให้ได้ก็ เดี๋ยวผมจะตามไปนะพี่ แล้วก็สู้ๆกับการเป็นศิลปินนะครับ
ขอบคุณครับ ฝากเพลง Up and Down ด้วยนะครับ ล้านเจ็ดแล้วเลยครับ
เอ
เออ
อไม่ธรรมดานะแฟรงค์ลูก
พี่แฟรงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็จริงๆ พวกผมสามคนเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาหลาย ๆ อย่างกับเขาแล้วกัน เราเห็นช่วงเวลาที่มีความสุข เห็นช่วงเวลาที่มีความเศร้า เห็นหลาย ๆ อย่างในการเดินทางของเขา และนี่ครับถึงวันของเขาแล้วก็ดีใจและภูมิใจในตัวน้องมาก ๆ ครับผม สู้ ๆ ครับ
ขอบคุณครับแฟรงค์ชีต้าครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอยู่กันมา ก็ จะเป็นสิบปีอ่ะโอ้โหแบบเธอสู้กันมาด้วยกันอย่างนี้ก็ฟังเพลงเมื่อกี้รู้สึก หิวข้าวเลย ใช่
ทำไมอ่ะ
คือตอนที่อยู่ที่จีนเนี่ยเรานึกถึงบรรยากาศที่มันแบบ ผ่านทุกข์ผ่านสุขไปด้วยกันอะไรอย่างนี้เออไม่มีอะไรซับซ้อนครับไม่มีอะไรซับซ้อนแค่นั้นนะครับใช่แล้วรู้สึกว่าแบบตอนนี้มันคือแบบ
อ๋อ
your time มากๆเลยครับผม หนี่จงชื่อจุยปัง
โอ้โหชีเชียตาเก
แปลว่าอะไรนะคะ
ไม่
หนีจงชื่อ จุยปังอ่ะ
แปลว่าอะไรนะ
อ่ะ
เก่งมากๆ
เออเก่งมากมากโอเค
อ่า
ลูก
สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะชีต้าต่อเลยลูก
คิดถึงคิดถึง
ครับ
พี่ต้าอู่
สวัสดีน้องๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็พี่ต้าอู่เหมือนเป็นครูของวินดี้เลยค่ะคือคอยแบบว่าเอิ่มสอนพวกหนูในการร้องในการ perform มาโดยตลอด แล้วก็วันนี้ได้เห็นพี่ต้าอู่ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่ต้าอู่เป็นคนที่แบบไม่เคยหยุดพยายามเลยค่ะ คือพี่เป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว แล้วก็แต่ว่าพี่ไม่เคยคิดว่าแบบเฮ้ยตัวเองแบบดีเลิศเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบพี่แบบคอยพยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วหนูแบบนับถือพี่มากๆในเรื่องนั้น แล้วก็ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ เอ้ยเรื่องเลยค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ ก็หนูเจอพี่ต้าอู่ครั้งแรกก็คือตอนที่พี่มาเป็นกรรมการให้กับรายการ Blow Your Mind หนูรู้สึกว่าพี่เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้ก็เจอพี่เรื่อยๆในแบบแต่ละงานใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าพี่เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอสักกี่ครั้งพี่ก็แบบเปล่งประกายทุกครั้งเลย แล้วก็รู้สึกว่าคนที่รักพี่ก็คือ เขาแบบ มองถูกคนแล้วก็แบบรักถูกคนจริงๆ เพราะว่าพี่เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพี่เป็นกรรมการใช่ไหมคะ ตอนนี้พี่ก็ยังเป็นแบบเหมือนคุณครูสำหรับหนูอยู่เลยค่ะ เพราะว่าพี่เก่งมากๆ หนูก็อยากเป็นแบบพี่เหมือนกันค่ะ ก็ congratulations สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โหเจอครั้งแรกตอน
เจอครั้งแรกตอนแข่งแข่งร้องเพลงแล้วผมแพ้น้องเขานะ
แข่งร้องเพลง
เหรอ
จริง
เออ มีอะไรจะพูดถึงคนที่แพ้เราในวันนั้นไหมคะ
มากแล้วตอนนั้น โห คนที่แพ้หนูวันนั้นคือเป็นคนที่เก่งมากในวันนี้ค่ะ คือแบบนับถือมากหนูแบบ respect พี่มาก เป็นแบบไอดอลคนหนึ่งเลย ชอบเสียงพี่ต้าอู่มาก แล้วก็ชอบทุกเพลงของพี่เลยแบบว่า เป็นแฟนเพลงคนหนึ่งเลย ก็ยินดีด้วยกับวันนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าพี่จะทำผลงานเพลงดีๆออกมาให้ทุกคนได้ฟังอีกเยอะแน่เลยค่ะ รอติดตามค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
จริงๆ เนี่ยเราจะเจอกันพวกแบบงานตามแบบการประกวดการแข่งขันเนาะจริงๆไม่อยากเรียกว่าการแข่งขันเลย เพราะสุดท้ายแล้วมันคือคนเก่งกับคนเก่งมารวมตัวกัน เพียงแค่เราวัดแค่ไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีนะลูกเนาะเออค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่อค่ะเอิญค่ะเอิญเอิญว่าไงลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆ หนู หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรดี เพราะว่าวันนี้ภูมิใจในตัวพี่มาก คือหนูเห็นพี่ต้าห์อู๋มาตั้งแต่รายการ The Last Icon ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนั้นหนูก็ The Star Idol อะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบเราโตโตมาพร้อมๆกัน ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาแบบร่วมงานกันหรือว่ารู้จักพี่ แล้วพอมารู้จักพี่รู้สึกว่าพี่อ่ะเป็นคนที่พิเศษมาก แล้วรู้ว่าวันหนึ่งอ่ะพี่ต้องทำได้แบบที่พี่พูดในทุกๆอย่างแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพี่อู๋เขาจะเป็นคนที่มี goal ของเขาอะค่ะ เขาก็จะบอกว่าพี่จะทำได้แน่ พี่จะถึงตรงนี้แน่ แล้วพี่ทำมันได้ทุกก้าวจริง ๆ แล้วน้องก็อยากจะอยู่แบบ support พี่อย่างนี้ตลอดไปแบบดีใจมาก แล้วก็ยินดีกับทุกๆก้าวของพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะเอิญ
เก่งมาก เก่งมาก
อันนี้
คนต่อไปขาดไม่ได้
บุพการีนะฮะ
ใช่บุพการี
บุพการีทั้งสี่เลย
มาม่าค่ะ มาม่าค่ะมาม่าพูดถึงลูกชายคนนี้หน่อย
มามาลอยไปแล้วฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ใจมาก
ค่ะมาม่าปลื้มใจมาก <laughs> หนูสัมภาษณ์เขาเขาเขาเป็นห่วงมาม่าตลอดนะมาม่าต้องแข็งแรงแข็งแรงนะคะนะคะ
ว่าซื้อแท่งไฟด้วย
<laughs> ซื้อแท่งไฟด้วยเดี๋ยวมาม่าโปรโปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อยซื้ออะไรนะ
แท่งไฟ
แท่งไฟด้วยนะคะมีกันยังคะมีกันยังคะนี่เออต่อไปพี่สาวหน่อยค่ะนิดนึง
นี่ นี่
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เราเจ๊เคยขึ้นเวทีอยู่ข้างล่าง ก็ขอให้อูเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแล้วก็เป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปนะคะให้ลูกเคยตลอดไปเหมือนที่เคยบอกเจ๊รักอูอูรู้มากเลยแล้วก็ขอขอตัว
เสียงปรบมือให้กับมาม่ากับเจ๊หน่อยได้ไหมคะขอบคุณนะคะเลี้ยงน้องมาอย่างดีขอบคุณค่ะคราวนี้ขอไมค์หน่อยค่ะ นิดนิดนึงได้ไหมคะ กล่าวถึง ลูกหลานคนนี้ อวยพร
มาตั้งแต่เล็กแล้วจะได้ไปเป็นแบบนี้
<laughs> ทำไมคะตอนเด็กๆเป็นยังไงคะซนไหมคะ
ไม่ซนเป็นเด็กดีมากน่ารักมากอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ดียังไงให้ดีอย่างนั้นนะคะดีตลอดไป
ใช่ดีตลอดไป
ค่ะ เสียงให้กับครอบครัวต้าอู่ได้ไหมคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ และมาถึงคนสุดท้าย ก่อนก่อนก่อนจะไปหาออฟโรดนี่พี่นี้ขอพูดนิดนึง เพราะว่าพี่นี้เห็นตั้งแต่วันแรกเนาะ ดีใจมากๆที่เห็นลูกประสบความสำเร็จในวันนี้ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรเลยขอบคุณที่เต็มที่กับทุกๆอย่าง แล้วก็พี่เชื่อว่าความดีของลูกอะในการที่ตอนที่ลูกประกวดหรือว่าลูกช่วยเพื่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันมีความหมายกับทุกคนมากวันนี้ทุกคนถึงมาให้ลูกแล้วก็มา support เป็นเป็นแรง support ที่ดีให้ลูกรวมถึงคนนี้ด้วยออฟโรดครับ
โอ้ กว่าจะมาถึงผมนะฮะ ก็ อยากจะบอกว่าผมโคตรภูมิใจในตัวพี่เลยครับ ผมรู้ว่าพี่ สู้มาโคตรเยอะเลยอะ โคตรเหนื่อยเลยอะ กว่าจะมามีวันนี้ได้อะ คือเพลงผมว่ามันเศร้าคือมันแบบ มันดีมากๆอยู่แล้วผมรู้ด้วยคุณภาพของพี่ด้วยความที่ตั้งใจ แต่สิ่งที่ผม ตั้งแต่ผมเห็นพี่บนเวทีแล้วผมนั่งร้องไห้อะ ผมรู้สึกว่าวันนี้พี่ได้ทำตามตัวที่พี่ วางไว้สำเร็จแล้วเว้ย พี่ได้เป็นเสาหลักให้ครอบครัวได้แล้ว พี่แข็งแรงพอที่จะดูแลคนอื่นได้ และผมเชื่อว่า แฟนคลับก็จะอยู่ข้างพี่ไปแล้วพี่ก็จะเติบโตแบบนี้ไปเรื่อยๆเว้ย อย่างเดียวเลยคือผมแค่เป็นห่วงว่าเออขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงหมายถึงว่า อย่าหักโหมหนักเกินไป อย่างอื่นผมไม่มีอะไรต้องห่วงนะเก่งมากเลยครับภูมิใจมาก
เสียงปรบมือให้กับต้าอู่ออฟโรดหน่อยค่ะ มิตรภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ที่เราเห็นกันมาตลอดและเราจะเห็นตลอดไปนะคะ
พอแล้วฮะเราข้ามช็อตนี้ไปฮะ
เราเราข้ามช็อตนี้ไปเหรอคะ
ข้ามช็อตนี้ไปดีกว่า
โอเคเอาเสียงปรบมือให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ โอ้บรรยากาศเรียกได้ว่าอบอุ่นนะคะวันนี้อบอุ่นแล้วก็อบอวลนะคะทั้งแฟนคลับแฟนเพลงเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะแต่วันนี้ค่ะ ยังไม่หมดเพราะว่าเซอร์ไพรส์ของเรานะคะ และถือเป็นอีกก้าวที่สำคัญของต้าอู๋แต่ซันนี่คงพูดเองไม่ได้ค่ะเพราะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคนสำคัญคนนี้ คอยดูแล ต้าอู๋มาตลอด เขาเรียกว่าฟูมฟักดีกว่าต้องเรียกว่าฟูมฟัก คนสำคัญคนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นเหมือนคุณพ่อและตอนนี้ ท่านเดินทางมาถึงแล้วค่ะขอต้อนรับค่ะพี่บอยถกลเกียรติวีรวัฒน์ ขอเชิญพี่บอยเลยค่ะ เสียงกรี๊ดให้พี่บอยหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับ แล้วก็แฟนคลับทุกๆด้อมเลย <laughs> ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆที่มากันในวันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้บอกว่าไงนะ มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
บอกว่ามีเซอร์ไพรส์ค่ะพี่บอยแต่ว่าหนูพูดเองไม่ได้หนูต้องรอนายมาคนเดียวค่ะ
ว้าว อ่าครับก็มีมีมีเซอร์ไพรส์อะไรนิดหน่อยอืมคือตั้งแต่ ทำงาน ตั้งแต่เจอกันนะตั้งแต่รู้จักต้าอูมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ โอ้โห มีศักยภาพเยอะมากนะครับแล้วก็มีความสามารถล้นเหลือนะครับ แล้ว ทำนู่นก็ได้ทำนี่ก็ได้ทำนั่นก็ได้ทำนี้ก็ได้มันเหมือนกับว่าความสามารถของเขามันเรียกว่า ไร้ขีดจำกัด ใช่ไหม เพราะเรา แบบนี้ก็ได้ แบบนั้นก็ได้ แบบนั้นก็ได้ แบบนี้ก็ได้ก็เลย เออ มันก็คงเสียดายนะ ถ้าเกิดเราทำเพลงกันไม่กี่เพลง ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราจะมีอัลบั้มนี้มันก็น่าสนใจเนาะ
เอาแล้ว พี่บอยอย่าบอกนะว่านี่คือเซอร์ไพรส์ อย่าบอกนะ
ก็คือวันนี้นอกเหนือจากที่เราจะมาเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของต้าอู๋แล้วเนี่ย เราจะมาบอกบอกว่าเรากำลังเปิดตัว อี พี อัลบั้มของต้าอู๋ด้วย
อี พี อัลบั้ม
เมื่อกี้ที่บอกว่า ความสามารถของเขามันเรียกว่าไร้ขีดจำกัด
ค่ะ
อี พี อัลบั้มนี้มีชื่อว่า Limitless
ว้าวเอาแล้ว
เรามีเพลงเราได้ยินไปแล้วสามเพลง
ค่ะสามเพลงพี่บอย
ละลาย ใช่ไหมหลอยถ้วย
ค่ะ ค่ะ
นิราศรักเอ่ยในวันนี้นะครับ แล้วเรายังมีอีกสองเพลงที่เรายังไม่ได้ปล่อยถ้าเผื่ออยากรู้ว่าเพลงชื่อว่าอะไรกด Spotify ตอนนี้
ตอนนี้นะคะตอนนี้เท่านั้น
แล้วก็กดดู ต้าอู
คือคือสามารถพิมพ์คำนี้ได้เลยใช่ไหมคะพี่บอยคะ
Limitless ครับ
ต้าอู Limitless นะคะ
เจอไหมเจอไหมเจอไหม
เจอเจอแล้วเจอแล้วโอเคใครเจอแล้วโชว์หน่อยใครเจอแล้วโชว์หน่อย อ่า พร้อมกันพร้อมกันทุกคนพร้อมกันทุกคนทำยังไงต่อคะพี่บอยคะ
ก็เดี๋ยวเรายังมีอีกสองเพลงที่จะออกกันในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
นะครับอัลบั้ม อี พี อัลบั้มนี้จะ launch ในเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วเรากำลังมีอีกสองเพลงตามมา
พี่บอย
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไรไหนไหน White Rabbit กับอย่าขยับ
อย่าขยับอ่า
อ่า
อ่า
pre-save ได้เลยนะจ๊ะ pre-save ได้เลยนะครับ
ก็คือพี่บอยคะย้ำขั้นตอนอีกทีเนาะกดเข้า Spotify ใช่ไหมคะแล้วก็ search ที่ต้าอู
ครับ
Limitless นะคะแล้วก็จะเห็นคำว่า pre-save แบบเนี้ยแล้วเราก็กดได้เลยนะคะ
ครับวันที่สองเพลงนี้ออกมาก็จะขึ้น
ใช่ซึ่งเป็นวันที่สิบกรกฎาคมจะได้ฟังพร้อมๆกันนะคะกดไว้ยังกดไว้หรือยังกดแล้วนะพี่บอยขา
ก็จะขึ้นเลย อ่า
spoil นิดนึงว่าสองเพลง